น้ำแกงเดือดแล้วค่ะ เอฟซี แกงผักกาดจ้อน แกงผักกาดดอก แกงผักกาดกวางตุ้ง สูตรน้ำพริกแกงของคุณครูดา ของครูดา วาไรตี้ คุณครูสุรี คำงาม แกงผักกาดใส่น้ำพริกแกงล้วนๆ เมืองๆ เหนือๆ นะจ๊ะทุกคน แค่ใส่กระเทียมหอมแดง ตะไคร้ พริกสด พริกขี้หนูสด พริกหนุ่ม เติมกะปินิดหน่อยนะคะ ใส่น้ำต้มให้เดือด เอาผักกาดลง ปรุงรสด้วยน้ำปลาร้านะคะ เติมผงชูรสนิดหน่อยนิดหน่อยก็ถือว่าอร่อยแล้วค่ะทุกคน แกงผักกาดล่วง แกงผักกาดดอก แกงผักกาดจ้อน สูตรเหนือเหนือเมืองเมืองของครูดาจ้า